สวัสดีครับชื่ออะไร
นุ่นเนตรชนกหรือว่าดำดง
สมมุติว่าเพื่อนเราอกหักเราจะส่งเพลงอะไรให้เขาครับ
เพลงนี้เลย เขาบ่ได้มักมึง
เขาบ่ได้มักมึง
ทำไมครับ
เพลงนี้คือตรงสุดแล้ว ดูดินางเอก MV สวยๆ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ถึงมึงสิเมาซ้ำมาเขาก็บ่หัวซา มึงดอก
สวัสดีครับผมบังนัสฟิวเจอร์แบนด์นะครับ
ถ้าหากเพื่อนอกหักเราจะส่งเพลงอะไรให้เขา
ถ้าเพื่อนอกหักจะส่งเพลงอะไรอ่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะส่งเพลงพวกเพลงสนุกมันๆพวกสามช่าเป็นไปได้ก็จะโจ้พึมพึมบังนัสฟิวเจอร์แบนด์นี่แหละครับ
ทำไมครับ
ผมว่าคนอกหักอย่าไปฟังเลยครับเพลงเศร้าถ้ายิ่งฟังเพลงเศร้ามันก็จะจิตมันก็จะตกลงไปเรื่อยๆมันก็จะฝังอยู่แต่อย่างนั้นผมว่าถ้าเขาทิ้งไปแล้วถ้าเขาทิ้งเราไปแล้วเราอกหักแล้วนี่ฟังอะไรที่มันมีความสุขดีกว่าครับ
ถึงมึงสิเมาซ้ำมาเขาก็บ่หัวซา มึงดอก